จ๊ะเอ๋พบกันอีกแล้วค่ะ kru toon นั่นเองนะคะเด็กๆ เราเรียนสระอูไปแล้ว ต่อไปเราจะเล่นเกมสระอูทำปากก่อนเลยสองอู ปากจูๆแบบนี้สระอูแน่นอน ดังนั้นเด็กๆ ไปเล่นเกมกันเลย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรามาพบกับเกมสระอูน่ารู้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลย คำในข้อใด อ่านว่า ปู ปู A B หรือว่า C ค่ะ จับเวลา เฉลย ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อ B ปออูปู ปออูปู ถูกต้องค่ะ ข้อที่สองคำในข้อใด อ่านว่า หู หู A B หรือว่า C ค่ะ จับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือ ข้อ A ค่ะ หอ อู หู หอ อู หู ข้อต่อไปข้อที่สาม คำในข้อใด อ่านว่า งู งู A B หรือว่า C ค่ะ จับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือ ข้อ C ค่ะ งอ อู งู งอ อู งู ข้อที่สี่ คำในข้อใด อ่านว่า คู คู A B หรือว่า C ค่ะ จับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อ B ค่ะ คออูคู คออูคู ข้อที่ห้า คำในข้อใด อ่านว่า ดู ดู A B หรือว่า C ค่ะ จับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ คำที่ถูกต้องนั่นก็คือ ข้อ A ค่ะ ดออูดู ดออูดู ข้อที่หก คำในข้อใด อ่านว่า ถู ถู A B หรือว่า C จับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ คำที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อ ข้อ B ค่ะ ถอ อู ถู ถอ อู ถู ข้อที่เจ็ด คำในข้อใด อ่านว่า ฟู ฟู A B หรือว่า C ค่ะ จับเวลา เฉลย ข้อที่ถูกนั่นก็คือ อันตนันแตน A ค่ะ ฟออูฟู ฟออูฟู ข้อที่แปด คำในข้อใดอ่านว่า U U A B หรือ C ค่ะ จับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อ C นั่นเองค่ะ ยออูยู ยออูยู เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เป็นยังไงคะ เล่นเกมได้เต็มคะแนน สิบ คะแนนหรือเปล่า ดังนั้นเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อไปคลิปสระอูเกมนี้ ขอลาไปก่อน ขอให้เด็กๆ มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม ชมคลิปต่อไปในสัปดาห์หน้า บ๊ายบาย